สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 นะครับผมแอดมินให้วิ่งให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่งรูด 1 กับ 0 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 3 7 5 4 0 2 สำหรับ 37 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 54 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 402 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางมา 0220 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับตารางแตกนะครับผม 402 นะครับผมสำหรับชุดวินในตารางนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 9 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 3 4 2 1 5 8มันจะอยู่ที่ 3 5 แล้วก็ 2 3 จะมี 3 2 3 4 3 6 3 2 3 4 3 6 3 7 5มี51 53 56 57และก็58สำหรับ2นะครับผม2จะมี21 24 25 27และก็28สำหรับเบิ้ลนะครับผม มี33 55และก็22สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับเป็น148ชุดวินนะครับผม538 156 057 021แล้วก็352สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มี34 36 38สำหรับ5นะครับผม มี51 53 56สำหรับ2นะครับผม21 24แล้วก็28 เบิ้ล5522สำหรับ 3 ตัวนะครับผม148 ชุดวินนะครับผม 538 057 021 แล้วก็ 352 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ